<laughs> กลับมาด้วยกลับมานู่นไงนู่นไงข้างบนนั่นน่ะ มากันก่อนแล้วสินะ ทุกคนดีใจที่ได้เจอนะ อุปราคากำลังจะเกิดขึ้นแล้วงั้นข้าก็สรุปสั้นๆให้ฟังเลยก็แล้วกัน เราไม่อยากให้คนใดคนหนึ่งในพวกเจ้าถูกควบคุมจิตใจโดยผู้สิงสู่เข้าใจใช่ไหม โอ้มันเกิดขึ้นไปแล้วล่ะ ว่ายังไงนะ เราเข้าไปในป่าแล้วผู้สิงสู่ก็ควบคุมจิตใจข้าแต่ มือสังหารได้ใช้พิษธรรมภาพช่วยยื้อเวลาไว้และพวกเขาก็ไปต่อสู้กับผู้คุมความตายแล้วก็ ผู้คุมความตายเหรอเจ้าหมายถึงวาเดียและเซลนั่นเหรอไปเผชิญหน้ากับโลมายาแล้วรอดมาได้นี่นะ เรามีคนช่วยนะ พลังของสองคนนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ช่างมันเถอะเราต้องรีบไปที่คฤหาสน์ในทันทีแล้วข้าจะอธิบายให้ฟัง เตรียมตัวให้ดี ยังฮะ <laughs> ชั่ว ชั่ว จริงหรือว่าที่เจ้าเอาชนะโลมายาได้อะ การชำระล้างไม่ง่ายเจ้าควรเตรียมตัวให้ดีนะ ไป let's go งั้นเข้าไปกันเลย ทุกคนอยู่ใกล้ๆข้าไว้นะ ได้เวลาชำระล้างแล้ว เจ้าคงไม่ได้คิดจะไปกับพวกเราใช่ไหม ข้าต่อสู้ได้เหมือนกันนะและข้าสนับสนุนเก่งซะด้วย การโจมตีอื่นที่ไม่ใช่เวทมนต์ของนักรบอายันทำอะไรผู้สิงสู่ไม่ได้นะถ้าเจ้าไปก็เป็นภาระกับคนอื่นนะ ท่านผู้เฒ่าแห่งสายหมอกได้อนุญาตข้าเป็นพิเศษนะ อะไรนะ ข้ารู้วิธีหลบหลีกไม่ต้องห่วงแน่ งั้นก็อย่ารบกวนพวกเราก็แล้วกัน ได้เลยอาจารย์ใหญ่ ซึ่งข้าไม่จำเป็นต้องรู้เพราะจริงใจนะคือชื่อกลางของข้า จากนั้นเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยใช้คาถาใดๆกับสัตว์ประหลาดธรรมดาเลย เขาใช้มันกับสิ่งที่ทรงพลังที่สุดก็คือตอนที่เผชิญหน้ากับบอสเท่านั้น ข้าพยายามคิดว่าเรื่องนี้มันสนุกยังไงอะนะ ก็คงขึ้นอยู่กับรสนิยมของแต่ละคนนั่นแหละ จะไปไหนเหรอกัปตัน ไม่พูดสักคำ ถ้ามันมืดอยู่ตลอดแบบนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันเกิดอุปราคาขึ้นแล้ว เจ้าจะรู้ได้เอง ม่านแห่งความมืดนี้มันทรงพลังมากแต่ก็ต้านทานอุปราคาไม่ได้หรอก ข้าอยากเห็นมันแล้วสิ อีกเดี๋ยวนี่ล่ะ วาเลีย อุ้ยแอนิเมชันมาแล้วว่ะ ตึมตะดึมตะดึมบึม ได้เวลาแล้ว นรกบายันรวมพลังมาที่ข้า ชูมือขึ้น ยอดเลย เร็วเข้าเรามีเวลาไม่มาก คฤหาสน์หลอกหลอน เออริน่ากับบลูเกฟพวกเจ้าจัดการชั้นล่างนะ ระวังตัวด้วยจอมสกะน่าจะเป็นศัตรูที่น่ากลัว เดี๋ยวก็ได้รู้อะ วาเลียและเซลพวกเจ้าไปที่ห้องเต้นรำแล้วจากนั้นก็ไปที่สวนนะ พืชปีศาจเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขามแต่พวกเจ้าสามารถจัดการกับมันได้อย่างแน่นอน เราจะไม่ทำให้ผิดหวัง จำสิ่งที่พวกเจ้าเรียนรู้มาให้ดีใช้เวทพระจันทร์กับสิ่งที่ไร้ชีวิตและใช้เวทพระอาทิตย์กับสิ่งที่เป็นรูปธรรม ข้าจะขึ้นไปที่ชั้นบนเพื่อจัดการกับผนึกสุดท้าย มาหาข้าเมื่อพวกเจ้าทำหน้าที่เสร็จสิ้นและเราจะกำจัดผู้สิงสู่แห่งความวิบัติด้วยกัน ขอให้โชคดี เอา ถูกล็อกไว้อย่างแน่นหนา ไปยังไงล่ะตรงนั้นน่ะ โอลิน่ากับบูเก็บจากการชั้นล่างไปตามหาห้อง นี่ใช่ อยู่นี่นี่เองข้าจะไปต่อสู้กับพร้อม ข้าไปต่อสู้กับผู้เสียงสูพร้อมเจ้าไม่ได้แต่ข้าจะช่วยเท่าที่ทำได้ก็แล้วกัน โอ้เจ้าเป็นเซไรสินะ ข้าชื่อกล่าวขอบคุณที่ช่วยข้าก่อนหน้านี้นะ เราดีใจนะที่เจ้ากลับมา เฮ้ยไม่ต้องขอบคุณหรอก ใช้คำสั่งระดับสมาชิก ของโคตรดีเลยแป๊บนึงยังไม่เต็มในปาร์ตี้เราอะ หนังสือ จ้า ตายไปซะ โอ้โห มีผีด้วยขอบคุณที่ช่วยขับไล่วิญญาณร้ายไปนะ เจ้าใช้งานเตาผิงนี่ได้หากต้องการพักผ่อน ครับผม อะไรวะเนี่ย มา ตายไปซะ หลังจากผ่านไปหลายร้อยปีวิญญาณร้ายก็เข้ายึดครองห้องเหล่านี้และโถงทางเดิน เจ้ามาช่วยใช่ไหมถ้าใช่ก็ลองตรวจสอบคบเพลิงทางด้านซ้ายมือของเตาผิงดูสิ เรียบร้อยฮะ ไม่เหลือ เอาแซนด์วิชมะเขือเทศก่อน ใส่ผิดคน เฮ้ย เข้าไปในทางลับ คืออะไรอะ อะไรล่ะเนี่ย สามตัว ระดับโลก จริงๆ เอา กระตุกอะไรเนี่ย ฝนสุริยะแม่งเลย ตายไปซะ อะไรวะเนี่ย สวัสดี เจ้าดูแปลกๆนะ เจ้ายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมนะ สวัสดี เรากำลังตามหาห้องเต้นรำ เจ้ารู้ไหมว่ามันอยู่ตรงไหนนะ โอ้ แน่นอนว่าข้ารู้ที่ไหนสักแห่งที่หลังประตูนี่ งั้นเอาแบบนี้นะ ถ้าเจ้าทำแซนด์วิชให้กับข้า ข้าจะเปิดประตูนี้ให้เจ้าเอง ได้เลย เจ้าชอบแบบไหนล่ะ ธรรมดา ตับ2ส่วน ฝุ่น4ส่วน น้ำตาล3ส่วน และสนิม1ส่วน ประกบมันด้วยขนมปังสยองขวัญ2แผ่น โอเค เราจะหาวัตถุดิบเหล่านี้ได้จากที่ไหนอ่ะ ห้องครัวมีพวกมันทั้งหมด ข้าจะเปิดประตูให้กับเจ้าเอง มีสูตรอาหารอยู่บนโต๊ะนะ ถ้าไม่รู้ว่าทำยังไงก็ดูมันนะ อ๋อ ข้าหิวมากเลย โอเค ทำอาหาร ข้าจะเป็นคนนำลงมือทำเอง เจ้าช่วยหาวัตถุดิบได้ไหม ได้เลย วัตถุดิบไม่ถูกต้องเหรอ ตับ2ฝุ่น4น้ำตาล3ตับ2ฝุ่น4น้ำตาล3ตับ2ฝุ่น4น้ำตาล3น้ำตาล3สนิม1ส่วน โอเคอันนี้2แผ่น แล้วก็ เอาละได้เวลาข้าววางแล้วให้ขันสักครู่นะ โจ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  เสร็จเรียบร้อยเราควรไปหาวิญญาณนั่นนะ รับแซนด์วิชผีชั้นดี ไป เจ้าทำแซนด์วิชมาแล้วเหรอ กินแล้วนะโอ้แซนด์วิชนี่สุดยอดเลย ตามที่ได้ตกลงกันไว้นะ หากต้องการเปิดทางลับในห้องครัว กระถางในสวน ระดับโลกจริงๆ เกือบไปแล้วไง คืออะไรอ่ะ มงกุฎ โอเค อ๋อมงกุฎเราใส่ให้ด้านล่างปะ ไม่ใช่ฮะ สวมมงกุฎ <laughs> มาแดก ต้องเรียงตามไหนอ่ะ อะไร นกมดกะโหลกควาย นก มด แล้วก็กะโหลกควาย กะโหลกควายอ่ะฮะแล้ว นกมดกะโหลกควายเป็นควายกะโหลกมดนก ควาย ควาย กะโหลก มดแล้วก็ นก โอเค เปิดทางลับซะด้วย โอเค เรียนรู้ทักษะคอมโบโจมตีกากบาท ไป เสื้อคลุมผี โอ้โหยัดตะมอน น่ากลัว ผนังด้านนี้ดูเปราะบางอาจจะทำลายมันได้นะ ได้ผลนะ โอเค น่าจะถึงบอสแล้วละมั้ง ขนาดเนี้ย โอเค เยอะมากเลยนะเนี่ย ขอบคุณที่กำจัดวิญญาณร้ายนะข้ารู้สึกอบอุ่นมากขึ้นแล้วนะ พวกเจ้าจะไปที่สวนเพื่อกำจัดปีศาจใช่ไหมล่ะ ครับผม เจ้าที่ได้ยินเฉียบเลย โอ้ทางลับ ไปทางลับก่อนปะ มีไข่ด้วยนะ การต่อเลยหรือเปล่า <laughs> กำลังเข้า เขาวงกตนี่นะ เก็บของฟาร์มของไปเรื่อย ก็ รู้สึกดีนะที่ยังมีคนดู นี้ถูกทางบล็อกไว้นะ เก็บของนะ เพื่อเอาไปทำอาหารนะ การทำอาหารนี่มันก็ดีจริงๆนะ เกมเนี้ยชอบการทำอาหารมาก เหมือนว่าเราเคยพูดไปแล้วเลย แต่ก็ช่างมันนะ ก็เก็บไปเรื่อยๆฮะ โอเค ไข่ มา ดีนะที่เป็น เซลล์ ถึงจอยถึงกับหลุดกันเลยทีเดียว โอเค ก็ไม่ได้แย่นะ โอเค ไปอีกทางหนึ่งเพื่อ จัดการกับ รากไม้กันดีกว่า มาเลย ง่ายอยู่นะ ตัวซอมบี้นะมัน ผีดิบเนี่ยมันสุดตีนจริงๆแป๊บนึง ไม่ใช่เด้เราต้อง ทักษะ ไม่ทันแน่นอนใช้ไป เพิ่มเกราะปึ้ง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  มีที่ให้ save ซะด้วย น่าจะเป็นบอสแล้วแหละ <laughs> มีให้ save ขนาดเนี้ย ไป มาเลย เดี๋ยวนะทำไมมันเป็นตรงนั้นน่ะต้องจัดการแขนก่อนเหรอ โจมตี แขนใช้ skill ฮะ ทักษะ แขนใช้ skill ฮะ โจมตีธรรมดาก่อน โหได้ข้างเดียวว่ะ โอเค ไม่ใช่เซลล์ ผมได้หมดเลยนะ ไม่ได้วะ คอมโบ ถ้าประสานได้อันหนึ่ง โอเคประสาน ทำให้มันไม่ใช้ skill ได้ตัวหนึ่งอะน้ำดอกไม้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย แรงเหมือนกันนะ โอเคทักษะ จันทราลอดลม จันทราล่อนลมโอเค น่าจะได้เยอะอยู่ละมา สมาธิครับสมาธิสมาธิ เอ้าโอ้โห สมาธิสมาธิจัดไปเลยสมาธิกู โอ้โห38น้ำดอกไม้ โจมตีกัน โอเค มาละมันมาละ จัดไปวัยรุ่น ทักษะเตะตัดกำลัง โอเคเตะตัดกำลังมัน อย่าได้ตีอย่าได้ตี อย่าได้ตีโจมตีมัน โอเค ไม่ได้วะ ทักษะของ อันนี้เป็นการโจมตีหมู่เพราะฉะนั้น โอ้ไม่ได้วะ เลือกผิดเลือกผิดเลือกผิดแบบมหันเลย โอเค โอเค ทักษะ มาทาง มาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มา อุ้ยบ้าเอาเว้ย ท่าอะไร ท่าฮิวโอ้ my god คอมโบไม่ได้ทักษะ ล่อนอีกรอบไหม มาล่อนอีกรอบไม่พลาดแล้วมา ล่อนล่อนอีกล่อนล่อนล่อนผ่าน <laughs> มันอยู่ไกลกันเกินไปอ่ะ โอเคไปละหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง โจมตี โอเค ทักษะเตะ อีกยาวอยู่กันยาวๆอยู่กันยาวๆ แสงบำบัดโจมตีประสาน โอเค ได้อีกหนึ่งโอเค โอเค โอเค แล้วให้คอมโบโจมตีกากบาทเหรอ ไม่น่าดีเราใช้แสงบำบัดดีกว่า ฮะ แต่เราก็จะโจมตี โอเค สวย หิวมาหิวมาหิวมา หิวมา ตายไปซะ มา ตัดกำลังก่อน โอเค ได้มัน คอมโบยัง เราต้องโจมตีธรรมดาก่อน เอ้ย เป็นไง เอาละเราทำงานของเราคฤหาสน์นี้เสร็จแล้วไปหาคนอื่นเถอะ ไป หน้าที่จัดการผู้สิงสู่เป็นของพวกเจ้าโชคดีล่ะ ไปแล้ว ครับผมดู สเต็กปลานะฮะ โอเค save สักนิดนึง save บ่อยนะ โอเค